โอเคครับ สวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีค่ะหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ผมแนะนำตัวนิดนึงครับ
ค่ะ ดิฉันนรีภพ สวัสดิรักษ์นะคะ นายกสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทยค่ะ
ค่ะดิฉันแพทย์หญิงชัญวลี ศรีสุโขค่ะอุปนายกหนึ่งของสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับบูธอะไรครับ
โอ้ ตอนนี้เราอยู่ที่บูธ J ยี่สิบแปด ค่ะ จุดเติมรักนักอ่านนักเขียนสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทยนะคะ ในงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติครั้งที่ ห้าสิบสาม ศูนย์สิริกิติ์ค่ะ
ค่ะว่างๆมาเยี่ยมบูธเรานะคะ
ได้ครับจะขอถามว่าการอ่านสำคัญอย่างไรครับทำไมเราต้องอ่านหนังสือครับ
ค่ะ การอ่านเป็นการนำเข้านะคะ จะให้เราเพิ่มพูนความรู้เป็นการบำรุงความคิดต่างๆนานานะคะ และที่บูธสมาคมนักเขียนก็มีหนังสือวรรณกรรมต่างๆนานาที่จะให้ความรู้แก่เราด้วยค่ะ
ค่ะ
คุณหมอวิวครับ
การอ่านเรียกว่าสร้างคนเลยนะคะการอ่านจริงๆมีหลายแบบเด็กๆต้องอ่านหนังสืออยู่แล้วค่ะนะคะอ่านนิทานก็ทำให้สมองแจ่มใสมีความคิดจินตนาการนะคะพอเด็กนักเรียนเราก็ต้องอ่านหนังสือเพื่อเราจะได้สอบเรียนหนังสือได้พออายุมากขึ้นการอ่านหนังสือเป็นการจรรโลงจันจรรโลงวิญญาณเลยนะคะแล้วก็เราอ่านประสบการณ์ของคนอื่นเขาอาจจะประสบการณ์ตั้ง
ค่ะ
ห้าสิบหกสิบ ปีแต่เขาย่อให้เราฟังหนึ่งเล่มก็จะเป็นบทเรียนชวลีคิดว่าการที่เราไม่ต้องไปซ้ำความทุกข์ยากนะคะมีบทเรียนเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ต่อชีวิตเรามากๆนะคะก็คือใช้เวลาสั้นๆในการอ่านประสบการณ์ของคนอื่นในการอ่านบทเรียนที่เจ็บปวดของคนอื่นนะคะแล้วก็ย้อนกลับมาดูตัวเรานะคะ
ค่ะ ขอฝากบูธสมาคมนักเขียนนะคะ ในงานสัปดาห์หนังสือนี้นะคะ เรามีหนังสือหลากหลายนะคะ ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกเล่มนะคะ จากหลายสำนักพิมพ์ด้วยก็ของสมาคมนักเขียนด้วยนะคะ ที่บูธเท่าไหร่นะคะ
บูธ J ยี่สิบแปด ค่ะและอีกอันหนึ่งคือตอนนี้เรามีกองทุนมิตรภาพนะคะ
อืม
เรียกว่าบริจาคสองร้อยบาทได้หนังสือสองเล่มนะคะเป็นหนังสือเกี่ยวกับสอบสวนสืบสวนนะคะ
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้สองร้อยบาทนี้ของท่านก็จะไปช่วยในกิจการสมาคมนักเขียนของเรานะคะทุกท่านเชิญที่บูธนี้ได้เลยนะคะ
ค่ะเจ ยี่สิบแปด ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ